พอไก่หมดหลังแรกเนี่ย ความรู้สึกผมก็คือผมอยู่ได้แล้วผมอยู่ที่บ้านได้แล้วถึงแม้ว่าจะได้รายได้น้อยกำไรน้อยแต่ว่าเราขายได้เรามีช่องทางในการจำหน่ายในการขายแล้วก็ลูกค้าตอบรับเรามาดี ครับผมชื่อนายปรีดี ทองหล้านะครับชื่อเล่นตูมตามนะครับปัจจุบันเป็นเจ้าของฟาร์มไก่บ้านห้วยระเวนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมเกิดและเติบโตที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วผมมีโอกาสได้ทำงานที่เขตภาคใต้นะครับพอเราไปตอนแรกๆเราก็รู้สึกสนุกเราได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายพอเราอยู่ไปสักพักมีความรู้สึกว่าเราคิดถึงบ้านตอนที่เราไปเรียนหรือว่าตอนที่เราทำงานเนี่ย เราคิดว่าเราเจ๋งเราแน่พี่ เราเจ๋งว่าเราอยู่ได้เราไม่คิดถึงบ้านหรอกแต่พอเข้าจริงๆอ่ะ เราทำแบบนั้นไม่ได้ ผมก็บอกกับพี่ๆเจ้านายที่เราทำงานด้วยว่าผมแพ้แล้วพี่ผม ขอกลับบ้าน การเริ่มต้นนี้ค่อนข้างลำบากมาก จะเรียกว่าติดลบเลยก็ได้ครับเพราะว่าโรงเรือนแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ใช่โรงเรือนแบบนี้เป็นโรงเรือนไม้ยูคาไม้ไผ่ ซึ่งไม้พวกนั้นเนี่ยผมไปตัดมาเอง พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นที่นาเก่า รถไถปรับบ้างมือเราปรับบ้างเงี้ยครับก็เริ่มต้นจากติดลบเหนื่อยมากตอนแรกหลังจากที่เราขายไก่ได้ตัวแรกมันก็มีอารมณ์แบบว่าเรารอดแล้วอะไรเงี้ยครับ การเริ่มต้นในการเลี้ยงเราต้องมีการสังเกตพฤติกรรมของไก่นะครับว่าไก่มันชอบชอบยังไง อ่าอย่างลูกไก่ตอนเล็กเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตไก่พื้นเมืองมันก็จะมีแม่ไก่ที่แบบคอยปกป้องดูแลคอยให้ความอบอุ่นพอเรามา แยกออกมาโดยที่ไม่ให้ แม่เขาเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องให้ความอบอุ่นให้อาหารที่เพียงพอแล้วก็ให้ความปลอดภัย กับเขานะครับ ไก่ลูกผสมพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ มันมีเลือดพื้นเมืองอยู่ในตัวนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความทนทานต่อสภาพอากาศภายในประเทศเรานอกจากความทนทานแล้วมันยังมีความ การเจริญเติบโตที่ดีนะครับและก็จะมีข้อดีในเรื่องของเนื้อคุณภาพเนื้อเพราะว่าไก่ที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นไก่ที่อายุไม่เยอะเราเลี้ยงอยู่ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนเราก็เริ่มขายให้ลูกค้าแล้ว ในจังหวัดอุบลเนี่ยถ้าเกิดเป็นการเลี้ยงไก่แบบนี้นะครับที่เป็นลายใหญ่ๆแบบนี้ที่มีมาตรฐานฟาร์ม ก็น่าจะเป็นเจ้าเดียวในจังหวัดอุบล ปัจจุบันฟาร์มเรามีโรงเรือนที่สามารถเลี้ยงไก่ได้ประมาณ สี่หมื่น ตัวนะครับเราจะเลี้ยงเป็นเป็นรุ่นนะครับเราจะมีไก่อยู่สามรุ่นภายในฟาร์มก็คือไก่เล็กไก่กลางแล้วก็ไก่ใหญ่ปัจจุบันฟาร์มเราได้รับมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมปศุสัตว์ ตอนนี้ตลาดของผมเองเป็นแม่ค้าตลาดสดนะครับตอนเช้าเราก็จะจับไก่ตั้งแต่เช้ามืด ไปส่งให้ลูกค้าลูกค้าเขาก็จะนำไปชำแหละแล้วมาขายที่ตลาดนะครับที่กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบางส่วนที่เขาทำเป็นไก่ย่างก็จะชื่อว่าไก่ย่างห้วยระเว ไม่จำเป็นต้องเรียนจบเหมือนผม คุณอาจจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้แต่ว่าคุณมีความรักคุณก็สามารถเรียนรู้และก็พัฒนาต่อไปได้ครับ